โบ อูบาเบกาโนอ่าโอเค รู้สึกดาวิดอ่าคนแบนแล้ว ให้พาโลพักไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเจ็บซะก่อน ติดติดติด มีคนสนใจหรือเปล่า ไม่มีอ๋อเราไม่ได้ปล่อยให้ยืมนะ เราจะขายนะครับ เราไม่ให้ยืมนะ ปิมปง เอ่อให้เมาส์ เมาส์ box to box อ่าโอเค ประมาณนี้ โอซิมเฮมยังได้อยู่ เรามายิงแฮตทริกแล้วก็เราค่อยเปลี่ยน นี่เป็นไง คอนเซปต์ คอนเซปต์คิงซะด้วย เมตันมีใครเนี่ย เออ โอเค ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เราไม่ต้อง เราไม่ต้อง เอ่อ เข้า tackling นะครับ โอเค ไปกันเลย ไม่รู้จะไปจบกันที่เท่าไหร่นะครับ หมายถึงที่เท่าไหร่นี่คือ คือกี่ กี่โมงนะครับ โอ้ เราให้ความสำคัญเกมในบ้าน นี่นะ เราต้องปรับไปเป็นนี้ก่อน อ่าไบรตันทำเกมบุกขึ้นมา เปิดยาว อืมแมนยูตัดบอลได้ มูเซล่า กิมาโด คิวโดลากมา อืม คิสเซนเซน อืม สกาวินี่ วาเปกาโน มัว คิวมาโด เปิด โอซิเพม อืม หมงข้ามคาน อ่า ฟอร์มแมนยูมาแล้ว อ้าว เป็นฟรีคิกนะครับ แมนยูตัดบอลได้ สุดเลย อืม จ่ายไม่ดี อุ้ย อืม ยังได้อยู่นะครับ เวส เอ่อ ทีมไหนเนี่ย ไบรตัน เมาละ แมนยูฟรีคิก ซูเล่ แรฟฟอร์ด เปิด เปิดลึกไปหน่อยนะครับ เข้ามือผู้รักษาประตู บอลโยนยาวนะครับ ของไบรตัน แมนยูเก็บได้ เวท เมาส์ กิวโด ลากมาเปิด ซูเล่ เข้ามือผู้รักษาประตู ว่าแต่ไบรตันครองบอลมากกว่าแมนยูนะครับ ไบรตันเปิดมาเข้ามือโคเบล ทำไปทำมา พอคอสซ่าเจ็บนี่โคเบลเล่นดีเลยนะ สคาวานี่ เวียด รัดฟอร์ด เข้ามาที่สคาวานี่ เมาส์ เวียด มิเซล่า ลากขึ้นมา กิมาโด เปิด ซูเล่ ปั่นข้ามคานนะครับ ลิเวอร์พูลนำลูตัน หนึ่งศูนย์ เป็นเกมของไบรตัน ตอนนี้ต้องหาประตูแรกก่อนนะครับ ถึงจะสบายใจนะแมนยู ไบรตัน ลากมา เปิด มง ยังเข้ามือโคเบลนะครับ กระตุ้นลูกทีมสักเล็กน้อย คิมาโด ลาก เปิด อ๋อ ไม่เปิด มูซิล่าเปิดมา ฟิมปง ยิง มาแล้วครับ ลูกแรก ฉลับ ฉลับอีกอนะครับ แมนยูนำหนึ่งศูนย์ อ่า ฟอร์ม ฟอร์มสเดลมาก แมนยู สเดลนี่โบราณไปป่ะ แจ่มว้าว โบราณมากกว่าอีก พอ ไม่เล่น ยิ่งเล่นยิ่งแก่ อีกก่อนนะครับ ลากเข้ามา <coughs> เสียงเริ่มหายครับผม มาเลยกันต่อ แมนยูลูกทุ่ม มูเซล่า ฟิมปง โอ้ กว่าจะ ฟอร์มเทพขนาดนี้นี่ ต้องสามฤดูกาลนะครับ เปิดเตะมุม อืม อ่า เมายังเก็บมันได้ เฟียส สกาวินี่ กิมาโด สกาวินี่ กิมาโดลากมา เปิดให้แรดฟอร์ด อืม แรงไป เตะจากประตูนะเปิดยาวขึ้นมา ไบรตันเปิดยาวยาวจริงยาวถึงแมนยูเลยนะครับฟิปง ฟิปงลากขึ้นมา ขึ้นไม่ได้ เปิด อืมไม่ถึงเวียดเกมสวนกลับของไบรตัน นำหนึ่งลูกนี่ไว้ใจไม่ได้นะ เปิด อืมกิมาโดเก็บบอลได้เอาเกมสวนกลับแมนยูบ้าง โมเซล่าโอซิมเฮม โอซิมเฮมลากมา แรชฟอร์ดโอซิมเฮมอืมไม่ตรงกรอบ อืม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  อืมไบรตัน ทำเกมบุกขึ้นมาอีกครั้งนะครับเปิดยาวเข้ามา เปิดตัดอืมยังเป็นลูกเตะมุมของไบรตันนะ อ่า ถ้าไบรตันบุก บุกเอ่อสวนมาอย่างนี้อันตราย ไบรตันยังทำเกม อืมอ้าวใครเจ็บหรือเปล่า อ๋อยังเป็นไบรตันนะครับฟรีคิก อ่าเวียดเก็บบอลได้สวนกลับขึ้นมา เวียด ยังไงสุเล่สุเล่ เปิดอืม ยังเป็นลูกเตะมุมของแมนยูนะครับ สู้สู้สู้ นำลูกเดียวนี่อันตราย เมาส์ เมาส์เปิดโอ้โหมงอืม จะเข้าอยู่แล้วยังปัดอะไรอีก โกทีมอย่างนี้นี่เหนียวจริงๆนะ เมาส์ แรชฟอร์ดเปิดกลับมากิมาโด ข้ามคาน วอลเล่มันมาก โอ้แต่ มีโอกาสแค่หกนะยิงเข้ากรอบแค่สอง มีโอกาสยิงน้อยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เพิ่ม อ่ามาอยู่กับบันได้ วอลเปกาโนฟิมปง แต่บอลยาวอ่ายังได้อยู่ซูเล่ ซูเล่นี่คุ้มค่ามากเลยนะซื้อมาแค่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านนะครับ ตอนแรกว่าจะเอามาสำรองเอ่อ สำรองกานาโชนะ เล่นไปเล่นมาเอ้าฟอร์มดีซะงั้นเป็นตัวหลักเลยตอนนี้ กานาโชกับยาเมานี่ กลายเป็นตัวสำรองไปเลยนะครับ โอ้โห วันเล่ส่วนลูกนี้นะยังเข้ามือโคเบล โหลิวลิเวอร์พูลนำไป สามศูนย์ แล้ว โอ้ ปั่นฟรีคิกลูกนี้ก็ยังเป็น super save ของโคเบลนะโคเบลเล่นดีฮะ ลูกเตะมุมของไบรตัน อืม โอ้กิลมาโดได้ ได้ฟาวล์นะครับเป็นลูกฟรีคิกแมนยู เอ้า ไบรตัน มีโอกาสสามยิงเข้ายิงตรงกรอบสามเลยนะโอ้โห แมนยูมีโอกาสเจ็ดยิงเข้ากรอบแค่สองเอง โอซิมเฮมอืมเนี่ยเข้ากรอบที่สามแล้ว แมนยูยังบุกต่อเนื่องนะ ยังไงขออีกลูกก่อนเพื่อความสบายใจ ไม่งั้นนี่ยังเครียดอยู่นะครับ อืมยังเป็นลูกเตะมุมของแมนยูนะครับ กระตุ้นกระตุ้น กิมาโดเปิดเตะมุม อืมดังมงออกมาได้ เมา โอ้โหจับมันยาวอีกแล้วจะเปิดยาวมาก็ติดแมนยูหมดเลยนะครับ อืมไบรตันได้ลูกทุ่ม อีกอ อ๋อแมนยูตัดบอลได้ กลับไปนี่ เวียด ซูเล่ อืมจุดโทษอ้าว อ้าวอยู่ดีก็ได้จุดโทษ เรียบร้อย โอซิมเฮม อือหือปัดได้ โอ้ย สถิติร้อยเปอร์เซ็นต์เสียไปแล้วเรียบร้อย เมา อือหือ มันเหนียวซะงั้น โอ้เจ็ดจุดหกเลย เวียดเปิดเตะมุมมา อืมอ่ายิงจุดโทษไม่เข้าแต่มงเข้าเออ เอากับเขาสิครับ โอซิมเฮม อือ ยิงจุดโทษไม่เข้า แต่ก็ยังได้นะครับทำประตู แมนยูนำสองศูนย์ ผู้แบกแมนยูที่แท้ทรูนะครับวิกตอร์โอซิมเฮม ซื้อค่าจากค่าฉีกสัญญา เอ่อ ร้อยสามล้านนะครับ คุ้มทุกเพนนีนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มทุกปอนด์นะครับ โมเซล่ามา โอซิมเฮม เวียด คิวมาโด เปิด ปัดมา โอ้ย เอาสวน ยังถอยกลับไปรับได้ สวัสดีนะครับ ใครที่เข้ามา รับชมรับฟังก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ กิวมาโด เปิดมา รัดฟอร์ด โมเซล่า ทดเวลาอะไรนะ ทด อ่า ลิ้นเริ่มพันละ ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีนะครึ่งแรก อีกลูกไหม อือหือ ลูกเตะมุมแมนยูนะครับ เปิดมา อูบาเบกาโน่ มงข้ามคาน อ่า จบครึ่งแรกแมนยูนำอยู่ สองศูนย์ นะครับ อืม อืม ไปกันต่อนะครับ ครึ่งหลัง น่า น่าจะได้แล้วมั้ง เร่งไปเลยนะครับ เราเอาเฉพาะคีย์ไฮไลท์นะครับ เพราะว่านำ สองศูนย์ แล้วก็ลูกเกมแมนยูดีกว่า ฟิมปง เปิด รัดฟอร์ด อื้อหือ มองข้ามข้าม ยัง ยัง เรายังไม่หลับแฮะ เวียดมา เมาส์ โอ้โห วอลเล่ วอลเล่สวยมาก แต่ไม่เข้า วอลเล่สตะไคร่ ตะข่ายขาด ดีนะไม่โดนตะข่าย เดี๋ยวไปหา อุปกรณ์ที่มีเสียงตบมุก ได้ ฮาฮาเพิ่มขึ้นนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะครับ อยู่กันยาวๆนะครับ เปิดเตะมุม ชนเสา เอ้ย ชนคาน ลูกทุ่มแมนยู พิมปงทุ่มมาพิมปงได้อยู่เมา เมาเมายังไง แรชฟอร์ด โอกาสเปลืองจริงๆ โอ้มีโอกาสยิงยี่สิบเอ็ดครั้งเข้ากรอบสิบครั้งได้มาแค่สองประตู โหยิงนกตกปลา ยิงยี่สิบเอ็ด โอกาสโหดขนาดนี้ อ้าวลืมเปลี่ยนตัวเลยนะ เปลี่ยนซะหน่อยแล้วกัน ยังมีเกมอีกเยอะนะครับ ซูเล่ให้ยาเมา กานาโชให้รัชฟอร์ด เอ่อ เมาเมาหมดแรงแล้ว เมาให้เมนู กองหลังกิวมาโด ให้เหลือกี่คนละ เหลือไว้คนหนึ่งเดี๋ยวเพื่อเจ็บจะมีปัญหาอีก ไปต่อนะครับ โอ้โห ตะบี้ตะบันยิง ยิงนกตกปลาสักครึ่งหนึ่ง โหฟอร์มฟอร์มเข้มจริง นี่ได้คุณ ปอโนนะ ทีม ถึงดีขนาดนี้ เพิ่มเวลาบาดเจ็บสามนาทีนะครับ โหเลี้ยวภูลไปหกหนึ่งแล้ว เฮ้ยเลยแล้วเนี่ย ห้านาที เชียร์แชมป์ละดูจากทรง <laughs> โอ้สมพรปากครับขอบคุณครับ เพียงเลยเพียง โหได้สี่แชมป์นี่โห ปิดซอยเลี้ยงไม่ใช่ โอ้ย ยังไม่เคยทำได้นะครับสี่แชมป์ขอแค่สามแชมป์นี่ก็